คนที่มีอีโก้ เออ คนที่มีอีโก้เนาะ คนที่มีอีโก้เขาเพิ่งรู้หัวใจตนเองว่าเขาต้องการคุณ เป็นการ random นะคะ เล่าเรื่องไพ่ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อ่า รับพลังงานบวกพลังงานจักรวาลด้วยกันค่ะ คนที่มีอีโก้นะคะ เขาเพิ่งรู้หัวใจตนเอง ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาต้องการคุณ คนที่มีอีโก้ใช่ไหม <laughs> เออเป็นคนคิดเยอะเหมือนกันนะคนนี้อ่า คิดเยอะ คิดสระตะ คิดวุ่นวายกับตัวเองไปเรื่อยนะคะ คิดว่าตัวเองเก่งตัวเองดี อ่ะ นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เขาก็แบบไม่ได้อยากจะรับรู้อะไรมาก เพราะรู้สึกค่อนข้างเหนื่อยหัวใจ แล้วก็เบื่อกับสิ่งที่มันเป็นปัจจุบันที่เขาเป็นอยู่นะคะธาตุลมค่ะ ชาวราศีกุมเมถุนตุลเนาะ ก็จะเหมือนเป็นคนคิดมากค่ะ จะไม่ค่อยเอาตัวเองอะไปอยู่ในที่ที่มันรู้สึกว่ามีคนเยอะมากมายหรอก จะไปอยู่ในที่ที่มันโล่งๆโปร่งๆหน่อย แล้วก็ไม่มีคนเยอะ เหมือนตัวเองก็เคยทำผิดพลาดไว้ แล้วไม่กล้า อ่า ไม่มีความกล้าค่ะ ที่จะเผชิญกับโลกความเป็นจริงนะคะ ตัวเขาเองนะ เหมือนตอนนี้เขาเห็นไหมใส่ชุดสีขาว แล้วนั่งบนที่นั่งตรงข้างหลังก็เป็นทะเล เสียงทะเล มีพระจันทร์เสี้ยวอะไรแบบนี้ใช่ไหม อ่า ใช่ไหมคะ มีพระจันทร์เสี้ยว แล้วก็มีภูเขา อ่า มีภูเขาเห็นไหม ตัวเขาเองเนี่ยบอกเลยว่า คนคนนี้จะอยู่ห่างจากไกลจากคุณก็ได้ หรือว่าช่วงนี้คุณกับเขาค่อนข้างที่จะ control ทางหัวใจกันน้อยลง ไม่ค่อยมีเรื่องที่มันอันนี้มากขึ้น เพราะตัวเขาอ่ะ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคนที่อย่างที่หัวข้อขึ้นเลยอีโก้เยอะ ไม่แสดงออก ไม่พูดไม่จา ไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นนะ ตัวเขาอะ เหมือนเนี่ยเห็นไหม แล้วก็เขาเนี่ยนะคะจะเป็นคนที่เข้าใจและเข้าถึงค่อนข้างยากมาก เพราะว่าตัวเขาไม่เปิดเผยกับใครอะ อืม แม้กระทั่งตัวคุณเขาก็ไม่ยอมเปิดนะก่อนหน้าเนี่ย เขาก็ไม่แสดงออก ไม่มีความ คือไม่มีความตื่นเต้นเร้าใจหรือรู้สึกว่าตัวเขาอยากจะทำอะไรเลยอะนะคะ เออ ตัวเขาอยากจะทำอะไรเลยนะ เหมือน เหมือนแบบเซ็งชีวิต คนคนนี้เหมือนโดนวิบากกรรมเซ็งชีวิตนะ เหมือนตัวเขาก็เซ็งเบื่อ เออ เบื่อวะ อะไรแบบเนี้ย เออ เซ็งเซ็งอ่ะ ไม่รู้นะ เออ เซ็ง เบื่อ ไม่อยากที่จะเป็นอย่างนี้เลย เออ ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเกิดจากตัวเขาทั้งหมดแหละค่ะที่เขาทำเขาวางฟอร์มเขาอีโก้เขาเยอะเขาโลกส่วนตัวเยอะ ตอนนี้ก็เลยต้องปิดหูปิดตาไม่อยากที่จะรับรู้อะไรเข้ามา ทบทวนถึงเรื่องราวปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่าง ตัวเขาเอง ทำไมใช้ question mark กับตัวเองทำไมในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ตัวเขาถึงเป็นอย่างนี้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  นี่คือตัวเขาค่ะ ที่เขาพยายามที่จะ ค้นหาตัวเองค่ะค้นหาตัวเองว่า เขามีคำถามให้กับชีวิตเขาหรือมีคำถามให้กับตัวเขาเอง ค่อนข้างที่จะเยอะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะไอ้คำถามที่มันเยอะ กับเขาเนี่ยมันก็ มันก็เข้าใจได้ในระดับหนึ่งที่ตัวเขาเป็นเนาะ ตัวเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เรื่องอะเรื่องราวของเขามันเยอะมากเนาะมันเยอะมันเยอะจนแบบ บางทีก็มันไม่ได้สวยหรูหรือ ดีอะไรเยอะขนาดนั้นมันมันเข้าถึงยากนะเอาจริงๆอีโก้เยอะกำแพงเยอะ แล้วมาดูทางด้านการทำงานหรือการอะไรของเขาเนี่ยเขาก็เป็นคนเจรจาดีนะคนนี้นะ เจรจาดีทำให้คือการเปลี่ยนแปลงการสื่อสารการเจรจาการโทรคมนาคมอะไรเงี้ย จริงๆอ่ะ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาถึงเขาจะมีอีโก้กับตัวเองหรือมีกำแพงให้กับคุณเนี่ยเขาก็ไปมาหาสู่คุณดีนะ คำพูดคำจาน่ะมันก็ดีเออ นะคะการโทร การสื่อสารกันถึงแม้การ เวลาเธอทักคุณทักไปอ่ะเขาก็จะตอบคุณน้อยลง <laughs> หรือไม่ก็ครึ่งวันเลยใช่ไหม โอ้ พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคนที่อดทนไม่ไหวอ่ะคือใครรู้ไหมคือตัวคุณ พอคุณอดทนไม่ไหวแล้ว มันก็เริ่มที่จะหันกลับมารักตัวเองหรือก้าวออกมาก้าวหนึ่งก่อนตัวคุณเองนะก้าวมาก้าวหนึ่งว่าคุณรู้ว่าถ้าคุณยังอยู่แบบเนี้ยชีวิตคุณจะต้องเป็นยังไง ถ้าไม่ก้าวออกมา ถ้าไม่ก้าวออกมาจากคนที่มีอีโก้คนเนี้ย หรือไม่เป็นตัวของตัวเองคุณก็จะเป็นทาสทางความรู้สึกของความเศร้าอยู่ตลอดเวลา นะคะคนคนนี้นะ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วอะคุณรู้ไหมว่า สิ่งสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดและสำคัญก็คือ เขารู้สึกเหงาอะเหมือนจากแรนดอมนี่เลยรู้สึกเหงารู้สึกต้องการ รู้สึกต้องการรู้สึกอยากให้ใครเข้ามา ในใจหรืออยากให้ใครมา support ตรงเนี้ยอยากให้มีคนเข้ามาเรียนรู้ในใจ อยากมากอยากให้ให้คุณหรือใครก็ได้เข้ามาในช่วงระยะเวลาเนี้ยให้มันรู้สึกว่า เฮ้ยณเวลาเนี้ยมันก็ มันก็คือถึงเวลาแล้วนะที่ ที่คุณหรือใครสักคนหรือใครบางคนอะ หรือตัวเขาเองอ่ะจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงความรักครั้งยิ่งใหญ่มากๆ เขาไม่อยากเหงาเปล่าเปลี่ยว อะไรแบบนี้อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยมันกินไม่ได้เลยเนาะความเป็นอีโก้หรือความที่เขาเป็นอะไรแบบนี้เนาะ อืม Queen of Cup ไม่เคยลืมคุณได้หรอก แล้วก็ไม่เคยที่จะ หยุดนึกถึงคุณ แต่เพราะว่าคนที่มีฟอร์มเนี่ยบางทีก็ต้องเข้าใจเขา อาจารย์หนูเข้าใจไม่ไหวแล้วหนูอยู่กับเขามาเยอะแล้ว เข้าใจตรงที่แบบว่าการอบรมปลูกฝังเลี้ยงดู หรือแม้กระทั่งความเป็นอยู่ของเขาอะ เออเขาอาจจะเจอเหตุการณ์อะไรที่มัน พีคๆแบบนี้มาก็ได้ค่ะนะคะ เขากับคุณน่ะมันไม่เหมือนกันไงความเป็นอยู่ ความเป็นอยู่อะไรแบบนั้นมันไม่เหมือนกัน แน่นอนพอมันไม่เหมือนกันแล้วอะมันก็จะ มันก็จะเหมือนปรับตัวกันค่อนข้างยาก เขา เติบโตมาโดยที่มันมีสังคมอันบีบรัดไว้กงสีอยู่กับบ้าน ทำธุรกิจ อยู่กับที่คุณนี่ไปเรื่อยเลยคุณก็ไปอย่างสนุกสนาน ฉะนั้นค่ะคนสองคนที่จะมาอยู่ด้วยกันหรือจอยกันเนี่ยจะต้องปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่มากๆเลย แต่คนที่ปรับเยอะที่สุดอะคือใครรู้ไหมคือคุณ ใช่หรือไม่ คือคุณนะที่ปรับแล้วให้ใจเขาไปค่อนข้างเยอะมาก แต่ไอตัวเขาเองอะมัน มันไม่ค่อยที่จะเหมือนแบบ รีแลกซ์อะแล้ว มีแต่เรื่องเครียดๆกับชีวิตเขาอะเขาเป็นคนที่คิดและจริงจังคิดสะระตะ คิดว่าอันนั้นอันนี้คิดว่าคนนั้นคนนี้จะไม่ดีนู่นนี่นั่น มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณอะเป็นที่รองรับระบายอารมณ์กับความรู้สึกของเขา เขาเนี่ยเข้ามาหาคุณเหมือนแบบ เพียงเพราะผลผลประโยชน์หรือคุณเป็นที่ปลอบใจเขา มันก็เลยทำให้คุณน้อยใจเขาอยู่ในหลายๆเรื่องมากๆ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ คิดแบบนั้นหรอก เพราะนิสัย ของเขาเป็นแบบนี้ คนที่เป็นอีโก้เนี่ย หรือฟอร์มเยอะเนี่ยเขาเป็นแบบนี้ค่ะธาตุลมค่ะเขาจะเป็นคนใจร้อนและพูดตรงๆปากแซ่บๆหน่อย ชอบวีนชอบเหวี่ยงแล้วก็ชอบเถียง ไม่ฟังอ่ะไม่มีไม่คือ ความเป็นตัวของตัวเองโมเมนต์นั้นอะเยอะมากเออความเป็นตัวของตัวเองเยอะแล้วก็ ความที่เขาเป็นคนที่ ไม่ค่อยที่จะสนใจความรู้สึกของใครมากไม่ค่อยที่จะสนใจ สิ่งรอบข้างหรือไม่ค่อยจะสนใจอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบปัจจัย หรือสาเหตุมากๆอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า ก็เลยทำให้รู้สึกว่าตัวเขาไม่ ไม่มีความอ่อนไหว เออ แล้วก็มีความอ่อนโยนกับที่ผ่านมาเท่าไหร่ เขาก็คุณอ่ะ คือคุยกันดีลและจะอยู่แห่งหนที่ไหนก็ตามก็ดีลกันก็คุยกันคุยกันไม่ลงรอยหรอก ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาแล้วเขาก็เหมือนแบบให้ความสำคัญกับคนอื่นอ่ะค่อนข้างเยอะมากนะคะ Judgment นะคะ เหมือนตัวเขาเองเนี่ยในความรู้สึกเนาะ ก็โหยหานะ เขาโหยหา โหยหาคุณน่ะ ต้องการ เออ ต้องการ ที่จะพบเจอ เออ ที่จะพบเจอ ทำยังไงก็ได้ ให้ได้แบบว่าอยากเจอคุณน่ะ อยากจอยกับคุณ อยากสร้างกระชับความสัมพันธ์ไปกับคุณ หรือทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าตัวเขาอะมันมีคุณค่ามากๆเลย อ่า มันมีคุณค่าทางด้านความรู้สึกมากๆเลย เขารู้สึกว่าตัวเขามันไม่ค่อยมีความ ความสุขสักเท่าไหร่เลยนะคะ ที่ผ่านมา เหมือนขาดคุณเหมือนขาดใจอะ เหมือนขาดคุณเหมือนขาดความสุขไปอย่างหนึ่ง เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ เออ เพิ่งรู้ เพิ่งตื่นรู้เนาะ เพิ่งตื่นรู้ว่า จริงๆแล้วอะ ไอ้การ การที่เขามีอีโก้หรือเงียบไปอะ มันไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องความรักเลยนะ มันไม่ได้ทำให้ความรักดีขึ้นเลยนะ แล้วก็มันไม่ เฮ้ย มันไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์อะมันดีขึ้นเลย มันเกิดจากตัวเขาล้วนๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เกิดจากตัวเขา ใครก็ทนเขาไม่ได้ เพราะว่า การที่เขาเป็นอะไรที่มันเยอะๆแบบเนี้ย มัน มันก็รู้สึกเหนื่อยเนาะ คนที่อยู่ด้วยเหนื่อยโดยเฉพาะคุณนั่นแหละ คุณก็มาประจวบเหมาะในจังหวะที่เจอเขาไม่มีใครพอดีเลย โอ้ย สวรรค์ช่างสรรสร้างให้คุณกับเขาได้เจอกัน คุณอดทนมากเลยนะคะ ที่อยู่กับเขา มีความอดทนมาก มีความ คือมันต้องปรับมากจากคนที่ energy มีความสุขจะเป็นกลายเป็นคนตึงเครียดไปพร้อมกับเขาเลย บางครั้งก็อยากจะรีแลกซ์ ไม่แสดงออกนะ คนคนนี้นะที่ผ่านมา แต่หึง เอาดิ เออ แต่ไม่แสดงออกแต่หึง หึงแบบประมาณว่าฉันเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเธอ เธอห้ามไปไหนนะ เธอต้องอยู่กับฉันอะไรแบบเนี้ยค่ะ ในรูปแบบแบบนี้หึงหวง มีความหึงหวง มีความซ่อนเร้นในใจ เออ มีความกระวนกระวายใจ มีความเดือดร้อนใจนะคะ แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ อยากจะ อยากจะปรับเปลี่ยน ให้เข้ากับคุณให้ได้ รู้ตัวเองอะเพิ่งรู้อะเพิ่งรู้หัวใจว่าจริงๆแล้วถ้าไม่มีคุณเขาก็เหมือนแบบ ไม่ไม่โอเคกับชีวิตไม่สนุก เพราะคุณก็คือทุกอย่างอะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้ไม่ว่าเขาจะทำอะไรคุณก็ คอยแบบช่วยผลักดันใช่ไหมช่วยส่งเสริมการทำงานของเขาคุณก็รอยรอรอคอยเออรอคอยอยู่ที่เดิม แล้วก็ให้ความรู้ให้ให้ความคิดให้อะไรที่เขาคิดได้อะ ไอ้สิ่งที่คุณคิด คุณจะเป็นคนเหมือนภาวะผู้นำอะทางด้านจิตวิญญาณทางด้าน ความคิดความรู้สึก หรือ เป็นผู้นำทางด้านการทำงานให้เขา เป็นเส้นสายเป็นเส้นเสียงกระบอกเสียงทางด้านความรู้สึกหรือบางครั้งอะ สิ่งเล็กๆที่เขาคิดไม่ออก นั่นก็คือโปรเจกต์ที่เขาคิดหรืองานที่เขาคิดอะ อ่านะคะงานที่เขาคิด อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบอุ้ย ตอนนี้มันไม่เหมือนเหมือนมันไม่มีคุณแล้วมันก็รู้สึกว่า มันมีความห่างกันมากขึ้นใช่ไหมคะระหว่างคุณกับเขาห่างไม่ได้หมายความว่าคุณกับเขาจะเลิกกันหรือไปไหนนะแต่ว่า มันเป็นการทบทวน ระหว่างคนสองคน ที่จะไปยังไงต่อที่จะต้องทำยังไง หรือจะต้องอยู่แบบไหนเนี่ย ระหว่างตัวคุณกับตัวเขาเป็นแบบนี้ แล้ว ตัวเขาอะ มันเหมือนแบบ ไม่อยากที่จะอยู่อะไรแบบนี้ตัวคนเดียวอะ เหมือนรู้สึกท้อแล้วเหนื่อยเหมือนไพ่สองดาบท้อเหนื่อยเศร้า ทำไงดีวะ จะไปง้อคุณยังไงดี อันดับแรกรู้ตัวเองก่อนแล้วจะหาวิธีไหนเข้าง้อคุณดีเพราะคุณก็เป็นคนมนุษย์นิ่งจริงๆนิ่งเฉยแล้วจริงๆก่อนหน้านั้นเขาจะนิ่งกับคุณคุณ alert คุณรู้สึกว่าตัวคุณอะ ให้เขาไปเต็มที่ได้อย่างชัดเจนทางด้านเรื่องความรักมากแต่สิ่งที่คุณได้กลับมันก็จะได้น้อยเนาะคุณก็ไม่อยากจะเหมือนอยากจะทำอะไรให้รู้สึกว่า อยากจะทำอะไรให้เขาเลยอะอะไรแบบเนี้ย The Magician ก็คือความรู้ความสามารถทางจิตวิญญาณการเจรจา การค้าการขายเหมือนดาวพุธเนาะ จริงๆเขาเก่งนะถ้าเขาใช้ใช้ความรู้รอบด้านของเขาที่มีน่ะ มาในสิ่งที่มันโอเคสักนิดนึงเขาเก่งมากๆ เขาก็จะไม่พร่องเลยเขาก็จะเหมือนแบบ โอเคอะเออ เขาจะไม่เป็นแบบนี้หรอกแต่เขารู้สึกว่าตัวเขามัน มันทำอะไรสเปะสปะไปเรื่อยอะ แล้วก็ทำให้คุณเสียใจอยู่หลายเรื่องเหมือนกัน พอคนเราอ่ะพอทำเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องสามเรื่องสี่เรื่องห้า มันสะสมสะสมกันไปเรื่อยๆอ่ะมันก็เลยเป็นความเบื่อหน่าย โดยเฉพาะตัวคุณเองอ่ะจะไม่แสดงออกเพราะกลัวสงสารเกรงใจแต่คุณจะค่อยๆเดินออกมาปล่อย ทำอะไรทำเฉย ไม่รับรู้ อยากทำอะไรในสิ่งที่คุณอยากทำบ้าง เขาได้รับผลกระทบนี้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ใช่ไหม ก็จะเอาแต่ใจ เออ เอาแต่ใจแล้วก็คอยนะคะ คอย คอยเหมือนแบบ คอยให้คุณเอาอกเอาใจ ขี้หึง ขี้วีน ขี้เวียง แล้วก็ชอบสั่งการ เออ อยู่ปฏิบัติการสั่งการอะไรแบบเนี้ย พอตอนเนี้ยมัน มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วอะ มันเหมือนแบบ ตัวคุณเองก็ไม่ได้อยากจะให้เขามาทำแบบนี้กับคุณ เพราะเขาก็ไม่ได้ดีกับคุณมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ย คุณก็เลยรู้สึกว่าบางครั้งบางเรื่องอะ บางครั้งบางเรื่องที่เขาทำอะ มันก็ มันก็เยอะเกินไปนะ สำหรับตัวคุณอะ เออ สำหรับตัวคุณอะ มันก็เยอะเกินไป คุณก็อยากจะปล่อยวางมากๆ อย่าทำทำมาเลย ฉันไม่จะสนใจเธอแล้วอะไรเงี้ย เออ ไม่ ไม่รู้ ไม่ตื่น ไม่เห็นเรื่องความรักก็เรื่องของคุณ ฉันจะไปในทางที่ฉันเป็นแหละ มันเป็นยังไงล่ะ อ่า แล้วพอตอนเนี้ย เหมือนแอบส่งข้อความมาหาคุณ อยากจะส่งข้อความมาหาคุณก็ทำไม่ได้ไง ก็เพราะอีโก้ไง กำแพงของหัวใจมันเยอะเกินไป เครียดสิ ไปลงกับลูกน้อง ลงกับเจ้านาย ลงกับงาน เออ เนี่ย นั่นก็คือนิสัยของเขา อยู่เงียบๆเฉยๆ ไม่ได้ ขี้โมโหอะ หงุดหงิดอะ แล้วก็ขี้วีน ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ ในช่วงนี้นะ อารมณ์อะ อารมณ์ ข้อดี ข้อเสียของเขาอะ ข้อดีของเขาคือการทำงานของเขาจะค่อนข้างที่ทำงานแล้วเป็นระบบระเบียบนะ คนคนนี้นะ ทำคิดเร็ว ทำเร็ว ทำเลย ไม่สน ฉันไม่สนอะว่าฉันจะเจออะไร แต่ข้อเสียก็คือปาก ปากตะไกอะ ปากแบบตรงๆอะ บางครั้งพูดตรง พูดตรงเกินจนบางทีคนอื่นก็รับฟังไม่ได้นะคะ รับฟังไม่ได้กับสิ่งที่เขาเป็น ขี้โมโห แต่ด้วยนิสัยเขาจะถูกอบรมปลูกฝังมาหรืออะไรก็ตาม มันทำให้ความรักมันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่ายสำหรับตัวคุณ สามดาบมันคุณน่ะอยากถอดใจจากเขาเป็นร้อยรอบแหละนะ สามดาบ อยากถอดใจจากเขา แต่หัวใจมันก็ยังมีเขาอยู่ แต่เหมือนเจ็บจังเลยกับการรักครั้งเนี้ย เอาค่ะ เขาตื่นรู้ละ ตื่นเห็น ตื่นรู้ว่าถ้าตัวเขาเองยังเป็นคนนิสัย หรือยังทำเรื่องเดิมๆซ้ำซากแบบเนี้ย เขาต้องเสียคุณไป หรือเขาจะไม่มีใครบุคคลรอบข้างอันเป็นที่รักอยู่กับเขาได้ เพราะนิสัยเขาเป็นแบบนี้ไงคะ เขาเลยไม่มีใครที่จะอยู่กับเขาได้เลย วีนเหวี่ยงเอาแต่ใจขี้งอนงี่เง่าเอาแต่เรื่องตัวเอง แล้วไม่สนใจชาวบ้าน ว่าคนอื่นจะคิดรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย ถ้าเป็นคู่รักสามีภรรยากันก็เหมือนแบบ เวลาสามีไปไหนภรรยาไปไหนก็ตามหึงหวงเนี่ยแรนดอมเนี่ย มันเลยทำให้มีข้อเปรียบเทียบ ระหว่างความรักของคุณกับความรักของคนอื่น คนอื่นเรียบง่ายของคุณเนี่ยต้องมีเรื่องหวือหวาให้ ให้ช็อกซีนีมาหรือมีเรื่องตื่นเต้นตลอดเวลาคุณไปไหน อืม นะคะ คุณอยากมองหาอนาคตอยากทำออนไลน์อยากทำอะไรรู้สึกว่า อยากมีความสุขมากกว่านี้อะทำไมคุณรักเขาคุณไม่มีความสุขเลยอะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้เอาสิ พระเอกนางเอกนี่เขาก็ เหมือนตัวเขาเองอะ ก็ตื่นรู้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยแรนดอมเนี่ยตื่นรู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงกับตัวเองอยู่แน่ๆขึ้นขึ้นคานแน่ๆ เออถ้ายังเป็นแบบนี้ขึ้นคานแน่ๆนะหรือถ้ายังเป็นนิสัยไอ้เดิมๆที่ทำพฤติกรรม เดิมๆหรือสิ่งที่มันเดิมๆขึ้นคานแน่ๆก็ไม่มีใครเอาแล้วถ้าคุณไม่ไม่ชอบเขานะคุณเชื่อไหมว่าจะไม่มีใครอยู่กับเขาหรอกญาติพี่น้องยังส่ายหัว เออ เกินบางครั้งก็เกินเนาะแล้ว เนี่ย เขามองไปถึงเรื่องราวในอดีตหรือที่ผ่านมาเนี่ยสองอาทิตย์สามอาทิตย์ที่แล้วที่คุณทำให้เนี่ย คุณอ่อนโยนมากๆกับเขา น้ำจิตน้ำใจคุณมันช่างเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเขาอะไม่ไม่ไม่เคยที่จะคิดรักษาคุณไว้เลยแม้แต่นิดเดียวไม่เคยที่จะคิดรักษา ไม่เป็นคนน่ารักอ่อนโยนไม่พอ แถมเป็นคนที่วีนเหวี่ยงแล้วก็ ไม่ รักษาความสัมพันธ์นี้ไว้เลยอะ แล้วมันจะอยู่กันไปได้ยังไงนี่นะคะความรักที่มันเป็นแบบเนี้ย น้ำใจเออน้ำใจ นะวันนี้มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะเอาคืนแล้วคุณก็จะเป็นผู้ชนะแน่นอน เพราะว่าเขารู้หัวใจตัวเองว่าหัวใจของเขามันช่าง บอบบางแล้วล่ะตอนเนี้ย เบื่อเซ็งเหงา รูดมือถือปื๊ดปื๊ดปื๊ดป๊าด <laughs> ข้อความคุณก็ไม่เด้งมาสักทีอะไรเงี้ย มันเหงาอ่ะเพิ่งรู้อ่ะจริงๆอ่ะก็มีหลายๆคนนะที่แบบคบกันแต่ไม่ได้เปิดใจพอมันขาดอะไรไปเหมือนขาด มันขาดอะไรไปสักสิ่งอ่ะเหมือนแบบชีวิตไม่มีคุณค่าไม่มีความสุขเลยเนี่ยเพิ่งรู้ อีโก้กำแพงเยอะ หา สามีหาภรรยายากเข้าก็คนยากชอบสั่งชอบปีนชอบเหวี่ยงขี้งอนเอาแต่ใจชอบมีคำสั่ง จะอยู่กับคนยากต้องอยู่กับคนที่ยอมถ้าอยู่กับธาตุไฟด้วยกันจะอยู่ไม่ได้นะคะ ต้องอยู่กับคนที่ใจเย็นเหมือนธาตุน้ำธาตุดินเงี้ยอยู่ได้ นะคนคนนี้นะ อืมคิดถึงมากคิดถึงแบบ คือมันความปรารถนาที่อยากจะเจออยากคำว่าคือจริงๆเขาอยากจะมีนะคำว่าขอโทษจากคุณแต่เขาก็ยังดีนะคุณเขายัง เออยังมีแบบความคิดอ่ะยังมีความคิดนะเออยังมีความคิดที่เหมือนแบบตัวเขาก็ อยากที่จะ เขาเรียกว่าอะไร คิดว่าอยากที่จะขอโทษ อยากที่จะขอโอกาสปรับตัวกับคุณอีกสักรอบหนึ่ง โอ้ พอรู้มากแหละ รู้ว่า จริงๆความรักอะมันไม่ต้อง เยอะเนาะ มันไม่ต้องมี prop เยอะเหมือน เครื่องแต่งตัวหรืออะไรเยอะ ถ้าเรารักใครเราก็บอกเขาไปเลย แล้วเราก็แสดงความรักแบบนั้นนะให้เขาได้รับรู้ ถ้าเราไม่พูดใครจะรับรู้อะ จริงๆในใจเราอะ คิดยังไง เนี่ยเขาตื่นรู้เห็นจริงๆกระจ่าง การมีสังคมเยอะไม่ได้ช่วยให้คนในสังคมนั้นน่ะ มาดูแลความรักได้ หรือมาอยู่กับความรักที่ มีกันและกันแบบนี้ได้ นะคะ แล้วคนที่ดีกับเขามาตลอดแล้วก็คือคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่แห่งหนตำบลไหนก็ตาม คุณก็จะให้ความสำคัญเขา แล้วคุณก็จะมองเขาเป็นที่หนึ่งอย่างเดียว เขาก็ต้องหยุดคิดแหละว่าสิ่งที่เขาทำทุกวันนี้มันบางทีมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์นะกับตัวเขาเอง หยุดทำงานบ้างนะ ฝนสนใจกับทำด้านเรื่องความรักบ้างนะ ความรักจริงๆอ่ะมันอยู่ไม่ได้ไกลนะ แต่จริงๆตัวเขาเองอ่ะทำตัวเองให้ความรักมันไกลห่างจากตัวเขา ปรับตัวเองบ้างนะคะ อยากจะปรับตัวเองให้มันดีขึ้น อยากจะมีสังคมให้มันเหมือนคุณ นะคะ เขาพร้อมนะคะ แรนดอมเนี่ยคือความพร้อม เพิ่งรู้หัวใจตัวเองว่าต้องการคุณมาก แล้วก็คิดถึงคุณ โหยหาคุณ อยากที่จะเจอคุณ เขาจะมาเซอร์ไพรส์คุณค่ะ จะมีคำพูด มีของ มีอะไรมาให้ เขาจะทำ ตามสัญญาที่เขาเคยให้ไว้กับคุณนั่นแหละค่ะ แล้วเขาจะปรับตัวเป็นคนใหม่ให้กับคุณ อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มากก็ได้ แต่เขาก็เชื่อว่าตัวคุณก็ต้องประทับใจเขา อืม ในสิ่งที่เขาเป็น เพราะเขารู้ว่าคุณก็รักเขามากนะ สิ่งที่คุณต้องการที่สุดไม่ได้ต้องการเงินทองจากเขาหรอก ต้องการความเปลี่ยนแปลงของชีวิตเขา ไม่อยากให้เขาเครียด หรือเจอปัญหาที่มันรุมเร้ากับตัวเขามาก เพราะว่าตัวเขาเป็นแบบเนี้ย มัน มันไม่น่ารัก แล้วสดใสอยู่กับใครแล้วก็ไม่ได้ รู้สึกว่าจะดีขึ้นเลยแบบเนี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่า จริงเขาก็เป็นห่วงตัวเขาเองเหมือนกัน แล้วก็เป็นห่วงความรู้สึกของคนรอบข้างเหมือนกันนะคะ วันนี้เป็น เป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ แรนดอมนี้เป็นพลังงานบวกของคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม Subscribe กระดิ่งกิ้งก้างให้นะ เลิฟยูทุกท่านค่ะ บ๊ายบายจ้า